ตัวนี้เป็นด้ามต่อสำหรับลูกกลิ้งทาสีนะครับ ที่ใช้งานได้ดีมากนะครับ ใครจะทาสีผมแนะนำให้มีเลย โดยที่เราสามารถที่จะยืดเขายาวได้นะครับ 2.3 เมตรนะครับเนี่ยเราทาสีโดยที่เราไม่ต้องปีนบันไดอะไรเลยนะนี่นะครับ แต่ถ้าสั้นสุดนะของเขาก็คือที่ 1.3 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ สามารถต่อกับตัวลูกกลิ้งทาสีได้เสียบเข้าไปเท่านี้เองนะครับ แค่เราหมุนคลายแล้วก็สามารถยืดได้เลยแบบนี้ ถ้าจะล็อกก็แค่หมุนนะครับ มาเท่านี้นะครับ ก็จะล็อกแล้วนะไม่ขยับลง ตัวเนี้ยเราก็ยังสามารถที่จะถอดได้ด้วยนะเนี่ยครับถอดแบบนี้ นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ สมมุติเราต้องการเปลี่ยนแปรงทาสีนะครับ เราไม่ต้องดึงตัวนี้ออกก็ได้นะครับ หรือถ้าเราจะดึงตัวแปรงออก นะครับ ก็ได้นะ แต่ว่าแปรงมันจะแน่นนะครับ เวลาใส่เข้าไปแล้วนะ นี่นะครับ แปรงจะแน่นมากนะไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะ ใส่เข้าไปเนี่ยคือเสียบเข้าไปเท่านี้ แน่นนะครับ ดึงออกยากมากนะครับ นี่เห็นไหม อย่างแน่นเลยนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดนะครับ นี่ก็เป็นตัว ด้ามต่อสำหรับลูกกลิ้งนะ เป็นด้ามต่อลูกกลิ้งแปรงทาสีนะครับ ท่านใดที่จะทาสีเนี่ยแนะนำให้มีตัวนี้ราคาต้องบอกว่าอยู่ประมาณไม่เกินหลักร้อยด้วยนะ 90 กว่าเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ลองดูไปอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับในการใช้งานได้นะครับผม